สวัสดีครับวันนี้ผมจะขอพาทุกท่านมาเยี่ยมชมศูนย์ คิว ซี ผลิตภัณฑ์สินค้าของ พี วัน นะครับอ่ะตามมาทางด้านนี้ครับ สำหรับสินค้าของ พี วัน เนี่ยนะครับนับตั้งแต่ที่เข้ามาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าจีนเนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายยี่ห้ออย่างที่ทุกท่านทราบดีสินค้าพวกนี้ก็จะมีคุณภาพที่ยังไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่นักนะครับสินค้าพวกนี้ครับที่เวลาเข้ามานะครับนี่ฮะ เวลาเข้ามาเนี่ยนับหลายๆร้อย เครื่องนะครับเราก็จะนำมาวางไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ผ่านการเข้าขั้นตอนมาที่การ คิว ซี ผลิตภัณฑ์สินค้าครับเชิญด้านนี้ครับ สำหรับการ คิว ซี ผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ยนะครับ นะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของตัว จอนะครับจอประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจอไซส์เล็กขนาดสี่นิ้วนะครับทุกตัวเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการนี่ฮะอย่างบางตัวเนี่ยดับ เปิดสักครู่หนึ่งก็จะดับ นะครับ นะครับส่วนที่ยังบางส่วนก็ใช้ได้นะครับบางส่วนก็ภาพไม่มานะครับนี่เป็นปกติของเครื่องพวกนี้นะครับเมื่อเราจะจะต้องคัดเฉพาะสินค้าที่เป็นเกรด A เท่านั้นนะครับ ในการทำต่างๆนะครับแล้วก็สำหรับทางด้านนี้นะครับ
Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side. This task a grueling one.
ก็จะเป็นการ คิว ซี ผลิตภัณฑ์สินค้าเกี่ยวกับเรื่องของตัวเครื่องเล่น ดี วี ดี ครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
Test เครื่องเล่นแผ่นดีวีดีครับ
อ๋อ ตอนนี้เอ่อเครื่องเล่น ดี วี ดี เป็นยังไงบ้างครับปัญหาที่เราเจอเป็นส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่มันก็ อ่านบ้างไม่อ่านบ้างครับ
นะครับแล้วส่วนทางทางด้านนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของจอทีวีใช่ไหมครับเรา คิว ซี เอ่อ test อะไรบ้างครับ
มันก็ test แบบ ประมาณว่า
ก็เป็นการ test เรื่องของการขึ้นลงต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็มีการในส่วนนี้ก็จะมีการ
ครับ ใช่ครับ
คิว ซี ไปเรื่องการเช็คภาคอินฟราเรดต่างๆด้วยว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับเมื่อมีการ test ไม่ว่าจะเป็นการ test จอทีวีเพดานนะครับต่างๆนะครับจนเมื่อผ่านการเข้าตอนการ คิว ซี ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านก็จะผ่านมาสู่ขั้นตอนทางฝั่งนี้นะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ บันทึกนะครับไหนครับทำยังไงบ้างครับการบันทึกตรงนี้
ก็บันทึกประวัติก็ตัวไหนที่ใช้ได้ก็ ขีดติ๊กใช้ได้นะตัวไหนที่มีอาการเสียเราก็จะลงประวัติการเสียไว้ แล้วก็เสียเสร็จปั๊บเราจะกองไว้อีกอีกที่หนึ่งฮะ
อ๋อ อ๋อไปไปด้านด้านโน้นนะครับ เพื่อทำการ
ส่งคืน
คือส่งคืนให้กับบริษัทนะครับ โดยไม่ของเราเนี่ยสินค้าของ พี วัน ทั้งหมด จะเป็นสินค้าที่เป็นเกรด A ทั้งหมดใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อสินค้าที่ผ่านการ
เกรดทั้งหมด
คิว ซี ไม่ผ่านแล้วเนี่ย เราก็จะตีคืนแล้วไม่ส่งกลับมาอีกเลย
ไม่ส่งกลับมาอีกเลยครับเพราะเรามีประวัติอยู่ในนี้อยู่แล้ว
นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเอ่อการ คิว ซี สินค้าจาก พี วัน ว่าจะสินค้าที่ท่านได้ จะเป็นสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับ มั่นใจได้ใช่ไหมครับ
Grab your pick, shovel, and bolt again, bolt again. And run, run until it's done, done, until the sun comes up in the morning.